สวัสดีค่ะ อุ๊ย ทนายเดชาโผล่ถามหนุ่ม กรรชัยแซะลูกความผมมีเงินให้เมียใช้เดือนละ700,000หรือเปล่า อุ๊ย หนุ่ม กรรชัย แปะแคปชั่นค่าตัว ทนายเดชาฐานะทนายความของหนุ่มกะลาโผล่คอมเมนต์แซะลูกความผมอีกแล้ว มีเงินให้เมียใช้เดือนละ700,000หรือเปล่า หลังพิธีกรชื่อดังหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยออกมาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น ถึงจะไม่มีค่าตัวร้องเพลงคืนละแพงๆ แต่ค่าตัวการแสดงก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เลยต้องเรียกแบบสมน้ำสมเนื้อ ได้มาเท่าไหร่จะทำบุญให้เด็กยากไร้ทั้งหมด #หนุ่มกะปิ #หนุ่มกะเพรา #หนุ่มกะจุดๆๆซึ่งทำให้หลายคนที่อ่านแล้วถึงกับร้องอุ๊ย เพราะมันกำลังเข้ากับกระแสข่าวของนักร้องดังในตอนนี้ และจากนั้นไม่นานทนายเดชาซึ่งเป็นทนายความของหนุ่มกะลาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าแซะลูกความผมอีกแล้วนะ ให้เมียใช้เดือนละ700,000 บาทหรือเปล่าครับ จากทนายเดชา ทนายหนุ่มกะลาครับ ซึ่งหนุ่ม กรรชัยก็ตอบกลับว่ายืม200ดิพี่เด ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ